เหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีปี 2518 เนื้อทองคำนะครับนะเนื้อทองคำนะครับจะสร้างประมาณ 300 กว่าเหรียญนะครับนะหูขวาหลวงปู่โต๊ะครับจะปั๊มติดเลือนๆหน่อยแล้วปลายหูขวานะครับจะแหลมจะมีปลายแหลมนะครับคมมากครับนะครับนะ ปลายกระหนกนะครับด้านซ้ายมีติ่งแตกเป็น2แฉกเป็นเหมือนติ่งแตก2แฉก จะมีเส้นสายฝนวิ่งตามพื้นเหรียญเต็มเลยนะครับเส้นสายฝนวิ่งตามพื้นเหรียญคมชัดมากๆบริเวณดอกจันขวามือด้านบนครับจะมีเส้นแตกข้างในคมๆและมีเนื้อปลิ้นเกินออกมาครับเนื้อปลิ้นล้นออกมา มีเส้นขีดขวางนะครับคมๆนะครับพลิกด้านหลังมาครับคำว่ามหานครครับหอหีบนะครับจะเหมือนลักษณะเป็นขอไข่กับสระอาต่อกันนะครับนะแล้วก็มีติ่งลำแหลมครับวิ่งไปชนตัวสระอาตรงคำว่าอายุครับตรงปลายหางสระอุจะมีติ่งคมๆครับเป็นติ่งคมๆแหลมๆคำว่ามหานครครับตัวคอควายตรงด้านบนหัวคอควายจะมีติ่งปลายแหลมแตกขึ้นมาติ่งแตกตรงปลายตัวคอควายนะครับตรงยันซ้ายมือของพัดยศนะครับด้านหลังจะมีเขี้ยวนะครับวิ่งแตกเข้ามาด้านในยันแหลมเหมือนแก้วเลยนะครับเห็นไหมครับ บ่าตรงฝั่งซ้ายนะครับ จะลาดชันลงไป บ่าฟ้าจะมีขยักหน่อย ใครมีสวยๆนะครับยินดีรับเช่าเหรียญหนึ่งหลักล้านนะหรือเนื้อเงินก็หลักแสนเนื้อทองแดงก็หลักหมื่นนะครับ